กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยอีกครั้งหนึ่งครับ FC น้าหนุ่ยสระบุรีครับ FC เนาะอุ้ยเฮียนครับ น้าหนุ่ยนี่เพิ่นไปตัดไม้มาเผาถ่านครับอยู่กลางป่าลึกครับอยู่กลางป่าลึกเนาะครับเนาะก็ตัดไม้ได้กองบักใหญ่เลยครับ FC ตกกลางคืนมาอีกแล้วครับไปตัดมื้อวานนี่ครับ FC เนาะไปตัดมื้อวานนี่ครับ ผีนางไม้ออกมาจากต้นไม้มาบอกเลขจ๊ะๆครับ FC สิเป็น2ตัวหรือ3ตัวเนาะครับน้าหนุ่ยก็พร้อมแล้วครับนั่งถ่ายอยู่บ้านนี่แหละครับไปรับชมกันครับสวัสดีครับน้าหนุ่ยครับ
สวัสดีครับ FC ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ไปตัดไม้อีกแล้วที่บอกครับ
ครับไปตัดไม้อีกแล้วครับ
ครับเบ้าสู้ฟังหนะครับไปตัดไม้แนวไหนครับ
ก็ ไปตัดไม้อยู่ที่นานะครับ
ครับ
ตัดอยู่ที่นาอยู่ต่างอำเภอนะครับ
อืมครับ
พอ ตัดแต่ตัดเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านเมื่อ ผี เห็นผีแบบแกเป็นนางไม้นะครับ
ครับ
เห็นผีนางไม้ก็ว่าเป็นผีนางไม้เลยนะครับ
ครับผม
ตามมาหาที่บ้านครับ
อืม
บอกว่าอย่าตัดไม้เด้ออย่าตัดไม้เด้อพอแล้วเด้อ
ครับ
เราก็เลยเอ้าไม่ตัดแล้วจะให้ผมทำไงผมตัดไม้เผาถ่าน
ครับผม
แกก็บอก ไม่ต้องตัดแล้วนี่มานี่มานี่จะบอกเลขให้นะเรียกเรานะ
โอ้จะบอกเลขเลย
จะบอกเลขให้
อืม2-3วันนี้ก็เห็นน้าหนุ่ยไปตัดไม้ไม่ใช่เหรอครับ
ครับก็ไปตัดอยู่ครับทุกวันครับ
อืม อันนี้ไปตัดก็ไปตัดจริงๆ
ก็ไปตัดจริงๆครับมาตัด
อืม
มาเผาถ่านครับผม
ตัดไม้พวกไม้เล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับผม
อืมครับผม
ตัดเผาถ่าน แล้วก็ เผาถ่านขายนะครับ
ครับ
ต้นไม้มันเยอะ
ผีนางไม้นี่เป็นลักษณะไหนครับ
ก็ออกมาก็หน้าตาก็ธรรมดาเนี่ยครับผมยาว
โอ้ทำ ผมยาวธรรมดา
ครับผมยาวธรรมดาเลยครับ
อืมครับๆๆๆ
แต่นี่ก็ ผีนางไม้คนนี้เขาใส่ชุดขาวครับผม
ใส่ชุดขาว
ครับผมใส่ชุดขาวมาตามมาถึงบ้านเลย
โอ้ สงสัยจำศีลเนาะ
ครับ
เป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ครับ
ตาม เป็นคน ก็คนออกกับ40-50แล้วนะครับ
โอ้แก่แล้วเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็ มาตามหามาตามถึงบ้านเลยบอกไม่ต้องตัดต้นไม้แล้วนะไม่ต้องตัดต้นไม้
อืม ไปตัดต้นไม้นี่ไม่ได้ไปขอเจ้าที่เจ้าทางเขาเหรอ
ก็ขออยู่นะครับก็ขออยู่
อืมครับ
เหมือนกัน
ๆครับ
ทีนี้แกก็ไม่รู้ตามมาสงสัยแก แบบไม่มีต้นไม้อยู่หรือยังไงเนี่ยครับ
โอ้ครับๆๆ
ครับไม่มีต้นไม้อยู่แกก็เลยมาบอกให้เลิกตัดนะครับ
ครับผม
เราก็บอกเลิกตัดแล้วต้องบอกเลขให้นะ
อืมครับผม
เราก็บอกเลขให้นะงวดนี้เนี่ย
ครับ ครับ
แล้วว่ามันจะ เขาก็ นิ่งอยู่แป๊บเดียว เขาก็บอกเลขให้ครับ
บอกเลข
บอกสามตัวเลย
สามตัวเลย
ครับ บอกสามตัวเลย
ครับตัวไหนครับน้าหนุ่ย
168ครับผม
168
ครับผม168
เลขสองตัวล่ะครับบอกไหมครับ
สองตัวไม่มีครับ บอกแต่สามตัวครับ
ไม่มี
ก็ตัดเลขเอาสองตัว 6886เนี่ยครับ
โอ้ ครับ
ตัดเลขเอา
168ต้องก็ตัดเล่นเอาเนาะ
ตัดเล่นเอาครับ
ครับผม
ครับ พอบอกเสร็จปุ๊บเขาก็หายแวบไปเลย
หายแวบต่อหน้าเลย
หายแวบไปสงสัยแกกลับไป ที่ต้นไม้แหละครับ
อืมๆครับครับ
กลับไปที่ต้นไม้
ครับที่ต้นไม้เนาะ
ครับก็สะดุ้งตื่นเหมือนกันสะดุ้งตื่นมาเอ้า
ครับ
บอกเลขสามตัวสงสัยงวดนี้ไม่พลาดแน่ปีใหม่ด้วยจะใกล้ปีใหม่ด้วยครับผม
มันเข้าพศ68ปีใหม่นะน้าหนุ่ย
ครับเข้าพศพอดีครับผม
ครับ
เข้าพศพอดี 68
เข้าพศ 68เลย
ครับ6886นี่
ครับ
<laughs> เก่งเก่งไว้เลย
ครับ
<laughs> ครับเก่งไว้เลยงวดนี้
อ้าวเลข6ก็หมุนเป็นเลข9ด้วยเนาะ
ครับผม
เผื่อ98นะ
เผื่อเอาไว้ครับ
ครับ
ครับ
อ้าวครับ FC
ลองดูลองดูครับผม
ขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหนุ่ยสระบุรีเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวเลขครับขอบคุณครับน้าหนุ่ยคร
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะน้า
ับ
ร่ำให้รวยนะครับ
หน่วยขอบคุณค่ะ
ครับสาธุสาธุครับนี่ครับ
ค่ะ
ตัวเลขของน้าหนุ่ยเนาะครับเนาะ น้าหนุ่ยงวดวันที่2ครับ2มกราคมพศ2568ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงกับทีมงานนำไปเด้อครับเนาะ168 168ครับ FC มื้อนี้ครับยันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเราทง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ